LAB 3 การทดสอบความแข็งของเหล็ก วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ ชิ้นงานทดสอบความแข็ง เป็นแผ่นเหล็กลักษณะผิวเรียบ อุปกรณ์วัดขนาดรอยกด ชุดหัวทดสอบความแข็งของเหล็ก วิธีการทดสอบ เตรียมชิ้นทดสอบ ติดตั้งหัวกดบริเนลกับเครื่องทดสอบความแข็ง และวางชิ้นงานบนแท่นทดสอบ หมุนแท่นทดสอบให้ชิ้นงานสัมผัสกับหัวกดพอดี ให้แรงกดบนชิ้นทดสอบโดยใช้น้ำหนักเริ่มต้นที่ 10 กิโลกรัมฟอร์ส เปิดเครื่องและโยกคันโยกให้เป็นโหลดดิ้ง ให้แรงกดบนชิ้นงานประมาณ 30 วินาที ทั้งหมด 4 จุด โยกคันโยกให้เป็นอันโหลดดิ้ง และปิดเครื่อง หมุนแท่นทดสอบลง นำชิ้นงานออก วัดขนาดรอยกดด้วยอุปกรณ์วัดขนาดรอยกด รอยกดละ 2 ครั้ง พร้อมจดค่า ตารางบันทึกผลการทดสอบความแข็งแบบบริเนล ตัวอย่างการคำนวณ BHN เท่ากับ P ส่วนด้วยพาย d ใหญ่ส่วน 2 วงเล็บ d ใหญ่ลบรูท d ใหญ่กำลังสองลบ d เล็กกำลังสอง P เท่ากับน้ำหนักกดหน่วยเป็นกิโลกรัม d ใหญ่เท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของหัวบอล d เล็กเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของรอยกด จะได้เท่ากับ 1838 ส่วน 9.81 ส่วนด้วยพายคูณ 5 ส่วน 2 คูณด้วยวงเล็บ 5 ลบรูท 5กำลังสองลบ 1.1 กำลังสอง เท่ากับ 194.73 กิโลกรัมต่อตารางมิลลิเมตร หรือเท่ากับ 1,908.354 เมกะปาสคาล ตารางสรุปผลการทดสอบความแข็งแบบบริเนล